ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้กลับมาพบกับจ๋าคือเก่าเนาะค่ะ อันรุ่นค่ะมื้อนี้จะสิมาเบิ่งเห็ดอันแตดำค่ะ เขาบ่ทันได้เซากักตัวดอกค่ะ แต่ว่าหนีออกมา <laughs> ก็ใส่บัตรคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง อย่าไปเบิ่งกันเลยค่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ ว่ามันสิมีเห็ดให้เฮาเก็บจักชนิดบ่ค่ะ ไปเบิ่งกันค่ะ พี่น้องจ๋ามื้อนี้เห็ดบ่ได้กะซ้ามันเนาะค่ะ มาสิพามาเบิ่งเห็ดค่ะ จะเห็นนกหลายจะเลยสิให้เบิ่งค่ะพี่น้องโอ้เห็นบ่ค่ะขาวๆพุ่นเบิ่งคักๆค่ะ มันได้อืมได้ยินเสียงมันก็ไปค่ะ เดี๋ยวจะสิพาย่างเลาะเบิ่งนกค่ะพี่น้อง ชมบรรยากาศโอ้ยพี่น้องค่ะ เห็นบ่พุ่นน่ะค่ะ นกค่ะนกพี่น้องนกค่ะนกหลายค่ะ เห็นบ่ค่ะป๊าดค่ะมื้อนี้ เห็นบ่ค่ะมื้อนี้พามาชมนกเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ เต็มอยู่ค่ะดำคือมือคือมืออยู่เป็นแม่นกเบิดเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะทางพุ่นไหม เห็นบ่ค่ะ ป๊าดพี่น้องจะอยากกัน โอ้ยจะกระซูมกล้องบ่เป็นเนาะ <laughs> พี่น้องจ๋า ให้เบิ่งความสวยงามของนกบินค่ะพี่น้องคุณนะคะ ตายคักหลายแน่ค่ะพี่น้อง อันเพิ่นเห็นจานไปอาลาดไหมคะ บ่แม่นนายพรานมาถ่ายรูปซื่อๆนี่ค่ะพี่น้องนกอีหยัง เฮ็ดบ่ได้ก็ซ้ำค่ะพามาชมวิวพามาชมธรรมชาติเนาะค่ะ อันอยู่นี่เขาก็เอิ้นลักดูแดเนาะค่ะ พามาเบิ่งลักดูแดมาชมนกค่ะ ชมนกชมไม้ค่ะมื้อนี้ มาสิมาเก็บเห็ดว่าซั่นค่ะ เห็นนกเปิดอาลาดค่ะพี่น้อง มาเบิ่งนก บ่เคยเห็นค่ะ แต่จากก็บ่เคยเห็นว่ามันหลายปานนี้จักเทื่อค่ะซุมหนึ่งอยู่กลางน้ำพู้นน่ะค่ะ พู้นน่ะค่ะ มันบ่ทันได้บินอยู่ค่ะ แต่มันบินนี่งามคักค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะสิพาไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งค่ะพี่น้อง ตามมาค่ะ พี่น้องจ๋าอยู่ใกล้ๆพู้น มันบ่ให้คนใกล้แหมค่ะพี่น้องเฮ็ดจั่งใดสิได้เห็น เบิ่งคักๆอยู่พู้นค่ะเทิงใบไม้ก็โลนเนาะค่ะ โอ้ยค่ะ มันบินว่อนอยู่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะสิแล่น <laughs> จะสิพาจะสิแล่นไปเบิ่งค่ะพี่น้องไปสิทันมันเนาะค่ะ อัน เห็นเห็ดก็เลยแวะลงมาเบิ่งค่ะพี่น้องเห็ดอิหยัง ตั้งกระเจิดเจียดเจียดอยู่ โอ้ยเห็ดผึ้งเฒ่า เกิดฟังริมน้ำค่ะพี่น้อง ซุ่มหนึ่งค่ะ ป๊าดพี่น้อง เฒ่าเบิดค่ะ น้องจ้าเห็ดผึ้งเฒ่า เห็ดเตดเตดอยู่ค่ะ ป๊าดจะเพิ่งหัวมันออกอยู่ริมน้ำค่ะพี่น้อง ใหญ่โพดใหญ่พอ โอ้ โอ้ยเสียดายด้วยนะคะ เห็ดอีดำอีแดงค่ะพี่น้องป๊าด เฒ่าเบิดค่ะ บ่เหลือดอกนุ่มเลย พูนค่ะ เพิ่งฮู้ เพิ่งฮู้ว่ามันเกิดอยู่นี่ก็มีค่ะพี่น้องอีแดงค่ะมาบ่ทันค่ะพี่น้องจ้ะ นั่นค่ะ ป๊าด อ๋อปีหน้ามาใหม่ค่ะพี่น้อง อยู่ในเงาไม้นะคะ เห็นบ่ค่ะ ถือแสงแดด ว่าสิพาเบิ่งนกนกบินหนีจากค่ะยังพอสามตัวบ่ค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะ พี่น้องจ้า เห็ดอีหยังมาท้าทายแท้พี่น้อง เกิดอยู่กลางทางค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ เหือดไหล อึดหม่องเกิดเนาะค่ะ มันคือเห็ดอะไร อีแดงคือเก่าค่ะพี่น้อง ออกอยู่กลางทาง ปาดโท ท้าทายค่ะ โอ้ยมันบินหนีเบิดค่ะพี่น้องมันได้ยินมันเห็นคนค่ะนก ฟังเสียงลมค่ะ ลมเอ้ยลมเนาะค่ะ ลมหนาวพัดห่วงข่าวเพิ่นว่า โอ้ยอารมณ์ ลมมาอารมณ์มาค่ะ ห่านก็บ่มีจักโตค่ะพี่น้องนกก็หนีจากโอ้ยยังอยู่ตัวหนึ่งบินอยู่พุ่นน่ะค่ะ <laughs> จักกะว่ามันใจย่องเบาอยู่เด้ค่ะ อันจักหน่อยน้ำแห้งประมาณเดือนธันวาพามาหาเก็บหอยค่ะพี่น้อง หอยกาบค่ะ บินหนีเบิดค่ะพี่น้องบ่เหลือจักโต เหลือโออยู่เทิงฟ้าพุ่นนะคะ เหลือบ่กี่ตัวโอ้ยฝูงบักใหญ่อยากให้เห็นตอนเป็นฝูงมันไหมคะ มันบ่อยู่ให้เห็นเลย <laughs> มันย้านจ๋า <laughs> เอ้า นกบ่ได้เฮาก็เข้าไปลุ้นเห็ดกันต่อนะคะ ไปเบิ่งเห็ดกันต่อค่ะพี่น้อง ว่าสิพ้อเห็ดหยังบ่เนาะค่ะ ไปเบิ่งกันค่ะ พี่น้องจ๋า ไปเบิ่งเห็ดอันหนึ่ง คือคือคือเห็ดโคกบ้านเฮาไหมค่ะ ดอกใหญ่คักค่ะพี่น้อง จักกะว่ามันเห็ดโคกคักๆนี่แหละ นะคะ มีแต่ดอกเอฟเอฟ มื้อนี้คือสิอั่น กลับบ้านมือเปล่าเนาะค่ะ เห็ดบ่เกิดค่ะพี่น้อง สิได้เซาคิดฮอดแล้วค่ะบัดนี้ ฮู้ว่ามันบ่เกิดก็สิได้เซามาล่ะค่ะบัดนี้ ต่อไปก็สิมาจอบหอยเนาะค่ะ เบิ่งน้ำแห้งก็สิมา พามางมหอยค่ะ ถ้าเขาเป่งน้ำคือซุปีเนาะค่ะ ถ้าลุ้นกันค่ะ เดี๋ยวจะลงไปเบิ่งหม้องอันเห็ดทอมเป็ดก่อนค่ะแป๊บหนึ่ง ค่ะ ซุปีอันทอมเป็ดมันก็เกิดอยู่แถวนี้แหละค่ะพี่น้อง แต่ว่าปีนี้ใบไม้หล่นคักค่ะพี่น้อง จักได้สิดอกเห็นดอกเห็ดค่ะ สิบ่ได้ใส่สามตาแม่นบ่คะนี่ สิได้เห็นเห็ดแน่ค่ะ ถ้าค่ะมันเกิดมันก็สิเห็นเด้อค่ะ ถ้ามันแก่มันสิออกสีดำค่ะ อันเบิ่งนี่แม่นเบิดค่ะพี่น้อง โซ่ปลาทอมเป็ดให้เบิ่งค่ะ เห็ดแต่ดำเนาะค่ะ บ้านเฮาเอิ้น มื้อนี้ก็ คือสิมาฟ้าวค่ะพี่น้อง บ่เกิดค่ะ สิได้เซาคิดฮอดค่ะเห็ดบัดนี้ สิได้นอนหลับค่ะ แต่ละมื้อนอนบ่หลับค่ะ ห่วงอยากมาเก็บแต่เห็ดค่ะพี่น้อง พามาเที่ยวเบิ่งป่าค่ะ ชมนก อันแล่นนำก้นนก นกก็แล่นหนีค่ะ อันบัดใดแท้มันมีนายพรานเนาะค่ะ มันย้านนายพรานมันก็เลยพากันบินค่ะ เขาเจ้าล่าสัตว์อยู่ฝั่งตรงข้ามค่ะพี่น้อง คือสิบ่มาอั่นลูกหลงคือสิบ่มาข้ามฝั่งดอกเนาะค่ะ <laughs> คันโชคบ่หลายอีหลีคือสิบ่เจอดอกค่ะ ย่างเลาะอีกจักหน่อยค่ะ อันนี้จักเห็ดอิหยังค่ะ อัน หลายเห็ด ก็สิบ่ค่อยใช้มือจับค่ะ อันใดที่จ๋าบ่รู้จัก เพราะว่าอั่น นี่นี่บางเห็ดคันนั้นเราจับแล้ว ไปจับเห็ดอันที่กินได้มันก็เบื่อไปนำกันค่ะ จอบหาเห็ดทอมเป็ดค่ะพี่น้องมื้อนี้ อันไปหานกนกยังบินหนีค่ะ มาหาเห็ดคิดว่าสิพ้อซั่นบ่ฮึ <laughs> บ่เป็นหยังค่ะ มาได้ฮู้ว่ามันบ่เกิดสิได้นอนหลับจักมื้อค่ะ มื้อใดก็อั่นหลับตาลงบ่อั่นบ่สนิทค่ะ คิดนำแต่เห็ดค่ะพี่น้อง ขนาดเขากักตัวปานใดก็ยังออกมาอยู่ค่ะ ใจรักเนาะค่ะ คนมันใจรัก มันบ่พอก็บ่พอเด้อเนาะ ต่างมาเที่ยวเนาะค่ะ อยู่แต่ในบ้านหลายกะเซ็งค่ะ ออกมาเที่ยวค่ะ เที่ยวห้างก็อันตรายคนหลายค่ะ มาย่างชมนกชมปลาสบายใจค่ะ ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิวินหัวเนาะค่ะ โชว์ปลาให้เบิ่ง เดี๋ยวจะสิรอเบิ่งอีกคันจับพ้อจะสิให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ค่อยกลับมาเบิ่งว่าจะสิพ้อหยังบ่ค่ะ ย้านวินหัวค่ะ เอาแฮงบ่ได้มื้อนี้มาผู้เดียวค่ะ ย้าน <laughs> โอเคค่ะ คันจ้าพ้อหยังจะสิให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง จ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีเห็ดเนาะค่ะ ก็สิได้อัน คืน ตาวขึ้นแม่บ้านเนาะค่ะพี่น้อง ฟังเสียงลมวีวีอยู่ค่ะ โอ้ย อยากเก็บเห็ดขอนคือเขาเจ้าเนาะค่ะ เห็ดขอนบ้านเขาเจ้าเกิดเทิงต้นไม้ค่ะพี่น้อง ต้นไม้จ๋ามิดอิ่มซิมค่ะพี่น้อง ต้นใหญ่คักค่ะ ใหญ่โพดใหญ่โพค่ะพี่น้อง เขาเอิ้นต้นเชนเนาะค่ะ ใบเชนค่ะเนาะ บ้านเฮาจะเอิ้นหยังบุค่ะ มองบ่เคยเห็นเนาะค่ะ ถ้ามื้อนี้มันบ่มีกะสิบ่พาเสียเวลาเนาะค่ะ ก็สิได้นอนตาหลับจักเทื่อเนาะค่ะบัดนี้ ก็ถ้ามาลุ้นอีกเทื่อนึงว่าอันน้ำสิแห้งบ่เนาะค่ะ เดือนประมาณเดือนธันวาเนาะค่ะ น้ำแห้งก็สิพามาเก็บหอยกาบยักษ์ค่ะ แซ่บคักค่ะพี่น้อง ก็สิใส่ตาคือเก่านี่ล่ะค่ะพี่น้อง มื้อนี้มากะแล่นำก้นนกก็บ่ทันนกค่ะพี่น้อง มันย้านเสียงปืน มันก็เลยเปิดอาลาดก่อนจ้าเลยค่ะ ว่าสิได้เห็นให้เห็นภาพงามๆอยู่ค่ะ ก็เลยบ่ได้เห็นภาพงามๆเนาะค่ะ ค่ะจะก็ฝากไว้เด้อค่ะ จะสิตั้งคลิปวางใดเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวกลับไปคิดอีกเทื่อนึงก่อนค่ะ <laughs> คลิปมือเปล่าบ่ค่ะพี่น้อง อันจ้าจะอันบ่เว้าโดนดอกค่ะ เดี๋ยวสิรำคาญเนาะค่ะ อันผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าแหน่เด้อค่ะ จ๋าไทยชาดอค่ะ อันสิได้มีกำลังใจพาแล่นเข้าป่าค่ะพี่น้อง <laughs> สิได้มีกำลังใจอันเฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะ อันกำลังใจสำคัญที่สุดค่ะ คันขาดอันท่านผู้ชมแล้วอันผู้เฮ็ดคลิปก็อันเบิดกำลังใจเนาะค่ะ ก็ขอกำลังใจค่ะ ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดอันไลค์กดติดตามให้จ๋าแหน่เด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้จ๋าก็คือสิขอกล่าวคำว่าอำลาพาจากเนาะค่ะ เอาไว้ลุ้นกันเทื่อหน้าเนาะค่ะ ว่าจะสิพาไปไสค่ะ พี่น้อง สำหรับมื้อนี้จ๋าก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ ผู้ใดเข้ามาก็ร่ำๆรวยๆเด้อค่ะ ออกไปก็ให้ถืกลอตเตอรี่เด้อค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย